สวัสดีค่ะ เป็นเรื่องของพระเถระรูปหนึ่งชื่อว่า พระวรรณวาสีติสสเถระ
ครับผม
คือจุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ท่านเป็นคนที่ เรียกว่ามีพร้อมทุกอย่างเลยที่คนส่วนใหญ่อยากได้ ลาภสักการะนี่เยอะมาก แบบไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะคะ แต่ท่านกลับเลือกอีกทางหนึ่งเลยค่ะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจจริง ๆ ซึ่งเรื่องนี้ก็มีที่มาจากอรรถกถาธรรมบทนะครับ ที่เป็นคัมภีร์ขยายความพระคาถาต่างๆ ของพระพุทธเจ้า ในที่นี้ก็คือเรื่องประกอบคาถาที่ 75 ในพาลวรรคซึ่งทำให้เราเข้าใจเบื้องหลังการตัดสินใจของท่านได้ดีขึ้นครับ
ค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาลองดูกันนะคะว่าเอ๊ะ อะไรเป็นเหตุผล อะไรคือสิ่งที่ท่านเห็นที่ทำให้คนที่มีพร้อมขนาดนั้น เลือกที่จะ สลักทุกอย่างไปหาความสงบ ความวิเวก แล้วมันมีบทเรียนอะไรที่เราพอจะเอามาคิดต่อ หรือปรับใช้กับชีวิตเราได้บ้างไหม
ครับผม
เนี่ยนะคะ ว่ากันว่าท่านเป็นผู้มีบุญเก่าเยอะมากจริง ๆ
ครับ
ผลบุญที่ว่าเนี่ยทำให้พวกปัจจัยลาภสักการะต่างๆ นี่ไหลมาเทมาเลย แบบไม่ขาดสายเลยค่ะ แต่ที่มาของบุญนี่สิคะ น่าสนใจกว่านั้นอีก
ใช่ครับ เรื่องนี้ต้องย้อนไปดูในอดีตชาติเลยที่เราเรียกว่าบุพกรรมอะครับ คือในชาติก่อนนู้นท่านเกิดเป็นพราหมณ์ชื่อมหาเสนะ
มหาเสนะ
ครับ ชีวิตตอนนั้นน่ะค่อนข้างลำบากยากจนเลยแหละ แต่ถึงจะไม่มีเงินทองนะครับ สิ่งที่ท่านมีคือศรัทธาในพระรัตนตรัยที่แรงกล้ามาก วันหนึ่งท่านก็ตั้งใจมากๆเลยนะครับ ปรุงข้าวใบญาติ หรือที่บางทีเราเรียกข้าวมธุปายาสที่หุงด้วยนมกับน้ำผึ้งอย่างดีเลยทำแบบสุดฝีมือ สุดความประณีตเลย
โหขนาดตัวเองลำบากนะคะ ยังมีจิตศรัทธาทำของดีที่สุดถวาย แล้วท่านเอาไปถวายใครคะ
ท่านเอาไปถวายพระสารีบุตรเถระครับผม อัครสาวกเบื้องขวาของเรานี่เอง
อ๋อ พระสารีบุตร
และที่สำคัญคือ จังหวะเวลาที่ถวายเนี่ย มันพิเศษมากๆ คือพระสารีบุตรท่านเพิ่งจะออกจากนิโรธสมาบัติมาพอดีเลยครับ
นิโรธสมาบัติ โอ้โห เคยได้ยินว่าสุดยอดมากเลยนะคะ เป็นสมาบัติขั้นสูงที่แบบ พระอริยเจ้าชั้นสูงๆท่านเข้ากัน จิตดับสนิทไปชั่วคราว แล้วการถวายทานให้ท่านที่เพิ่งออกมานี่มันพิเศษยังไงคะทำไมผลมันถึงมหาศาลขนาดนั้น
ใช่ครับ นิโรธสมาบัติก็คือภาวะนั้นเลย ความพิเศษมันอยู่ตรงนี้ครับ คือจิตของผู้ที่เพิ่งออกจากสมาบัติเนี่ยจะบริสุทธิ์ ผ่องใส มีกำลังมากแบบ สุดๆเลยครับ ไม่มีกิเลสอะไรมารบกวนเลย เปรียบเหมือนกับผืนนาที่ดีที่สุดในโลกที่พร้อมรับเมล็ดพันธุ์
อ๋อ เหมือนดินดีสุดๆ
ประมาณนั้นเลยครับ การที่เราเอาทานเหมือนเมล็ดพืช ไปหว่านลงในนาบุญชั้นเลิศขนาดนี้ ผลบุญที่ได้กลับมามันก็เลยมากมายมหาศาล เทียบกับการให้ทานปกติไม่ได้เลยครับ ถือเป็นทักขิณาทานที่บริสุทธิ์ แล้วก็ให้ผลมากที่สุดอย่างหนึ่งเลย
เข้าใจชัดเลยค่ะ เหมือนลงทุนถูกจังหวะ ในเนื้อนาบุญที่ดีที่สุดจริง ๆ แล้วผลบุญมหาศาลนั้น ส่งผลยังไงต่อพราหมณ์มหาเสนะในชาติถัดๆมาคะ
ก็ผลบุญอันยิ่งใหญ่นี่แหละครับ ที่เป็นเหตุปัจจัยหลักเลยทำให้พอท่านสิ้นชีวิตไปแล้วเนี่ยก็ได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี แล้วก็ในชาติปัจจุบันที่เรากำลังคุยกันอยู่นี่แหละ ท่านก็ได้มาเกิดในตระกูลที่โอ้โหร่ำรวยมากครับ
รวยมากเลย
ครับ และตระกูลนี้ก็ศรัทธาในพุทธศาสนาอยู่แล้วด้วย ที่สำคัญคือเป็นตระกูลอุปถากดูแลพระสารีบุตรอยู่แล้วด้วยครับ
โอ้โห เหมือนบุญจัดสรรเลยนะคะ ให้กลับมาเจอกันอีก
ใช่ครับ เหมือนบุญนำพาให้กลับมาเชื่อมโยงกันทำให้ท่านก็เลยผูกพันใกล้ชิดกับพระสารีบุตรมาตั้งแต่เด็กๆเลย
น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ แล้วเส้นทางบวชล่ะคะ เกิดมารวยขนาดนี้เด็กก็อาจจะเพลินไปทั้งโลก ทำไมท่านถึงมาบวชได้คะ
ก็ด้วยความผูกพันเดิมเนี่ยแหละครับ แล้วก็อาจจะนิสัยเก่าๆที่ติดตัวมาด้วยทำให้เด็กชายคนนี้ไปทางธรรมะตั้งแต่เล็กเลย พออายุแค่7 ขวบเองนะครับ
7 ขวบ
ครับ7 ขวบก็เกิดศรัทธาแรงกล้าเลย อยากจะ สละชีวิตทั้งโลกอยากบวช ก็เลยไปขอพ่อแม่ ซึ่งท่านก็ดีใจอนุโมทนาด้วยไม่ได้ขัดข้องอะไร
อายุแค่นี้แต่คิดเรื่องใหญ่ได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ แสดงว่าพื้นฐานจิตใจดีจริง ๆ ที่สั่งสมมา ท่านก็เลยได้ไปบวชเป็นสามเณรอยู่ในสำนักพระสารีบุตรนั่นเอง
อ๋อ ก็บวชกับท่านเลย
ครับ พระเถระท่านก็เมตตารับไว้เป็นศิษย์แล้วก็เอ็นดูเป็นพิเศษด้วย ท่านก็เลยตั้งชื่อให้สามเณรน้อยว่าติสสะ
ติสสะ
ครับ ซึ่งชื่อติสสะเนี่ยมันไปพ้องกับชื่อเดิมของพระสารีบุตรเองตอนที่ท่านยังไม่ได้บวชด้วยนะครับ ชื่ออุปติสสะ
โอ้โห เป็นเกียรติมาก ๆ เลยนะคะ ได้ชื่อตามพระอาจารย์ที่เป็นถึงอัครสาวก เอาล่ะค่ะ ทีนี้พอท่านบวชเป็นสามเณรติสสะแล้ว ประเด็นเรื่องลาภสักการะที่เราเกริ่นไว้ตอนแรก มันชัดเจนขึ้นมายังไงบ้างคะ
ตรงนี้แหละครับที่อานิสงส์ผลบุญเก่าที่เคยทำไว้กับพระสารีบุตรตอนออกจากนิโรธสมาบัติเนี่ยมันเริ่มแสดงผลเต็มที่เลย แบบน่าอัศจรรย์มากครับ
ยังไงคะ
คือลาภสักการะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยสี่อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่ยา อะไรพวกนี้นะครับ มันหลั่งไหลมาหาท่านสามเณรทิสะแบบ ง่ายดายแล้วก็เยอะมากๆเกินปกติไปเลย
เยอะขนาดไหนคะ พอจะมีตัวอย่างไหมคะ
ในอรรถกถาเล่าไว้นะครับว่า แค่ท่านออกไปบิณฑบาตตามปกตินี่แหละ ไม่กี่ครั้งเองนะ ก็มีคนเอาผ้าอย่างดี ราคาแพงๆอย่างผ้าสาดก เนื้อละเอียด หรือผ้ากำพลหนาๆ ดีๆ มาถวายท่านเยอะมาก ทั้งๆที่ท่านเป็นแค่สามเณรเล็ก ๆ เอง
โห แค่เดินบาทก็ได้ของดีขนาดนี้เลยเหรอคะ แสดงว่าบุญส่งผลแรงจริง
ใช่ครับ มันเห็นพลังของบุญที่ทำไว้ในเนื้อนาบุญชั้นยอดเลย แล้วสิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คืออะไรทราบไหมครับ
ๆ อะไรคะ
คือสภาวะที่สามเณรติสสะกำลังเจออยู่เนี่ย ความพรั่งพร้อมด้วยลาภ ยศสรรเสริญสุขทางโลก แบบนี้นะครับ มันไปตรงกับเส้นทางแรกเลย ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ในคาถาธรรมบทบทที่ 75 ที่เป็นแกนของเรื่องนี้ ท่านตรัสว่า อัญญาหิลาภูปนิสา
อัญญาหิลาภูปนิสา
ครับ ซึ่งแปลได้ว่า หนทางหรือข้อปฏิบัติที่เป็นเหตุให้ได้มาซึ่งลาภเนี่ย มันเป็นอย่างหนึ่งนะ นี่คือทางที่ชีวิตกำลังเสนอให้สามเณรติสสะเห็นชัดๆเลย ทางแห่งความสำเร็จ ความเจริญทางโลก ความเพียบพร้อมด้วยวัตถุ
ฟังดูก็เป็นชีวิตที่น่าจะมีความสุขดีนะคะ มีทุกอย่างพร้อม คนส่วนมากก็น่าจะแฮปปี้กับอะไรแบบนี้ แต่ว่าจุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
เพราะถึงจะมีลาภสักการะไหลมาเทมาขนาดนั้น สามเณรติสสะกลับไม่ได้ดีใจ ไม่ได้หลงระเริงไปกับมันเลย กลับกันเลย ท่านเลือกทำในสิ่งที่คนทั่วไปอาจจะงงๆ หรือว่าเข้าใจยาก
ถูกต้องครับ นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญแล้วก็น่าประหลาดใจมาก แทนที่ท่านจะเพลินกับความสุขสบายลาภยศชื่อเสียง การยอมรับที่ได้มาง่าย ๆ เนี่ยสามเณรติสสะกลับมองเห็น อาจจะเห็นโทษ เห็นความไม่เที่ยงของมัน ท่านก็เลยตัดสินใจแบบเด็ดเดี่ยวเลยนะ
ตัดสินใจทำอะไรคะ
สละหมดเลยครับ ความสุขสบายลาภสักการะต่างๆ เนี่ยท่านสละทิ้งหมด แล้วก็ปลีกตัวออกจากหมู่คณะ จากวัดในเมือง มุ่งหน้าเข้าป่าไปเลย เพื่อจะไปตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรมจริง ๆ จัง
บาปกว่า ท่านเห็นอะไรตอนนั้นที่ทำให้ตัดสินใจแบบนั้นได้ทั้งที่อายุก็ยังไม่มากเลยนะคะ ตอนนั้น
ครับ
มันไม่ใช่แค่ไม่เอาของนะ แต่มันเหมือนปฏิเสธวิถีชีวิตที่คนส่วนใหญ่โหยหาเลย
การตัดสินใจของสามเณรติสสะครั้งนี้นะครับ มันคือการแสดงออกถึงการเลือกเส้นทางที่สองที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในท่อนต่อไปของคาถาเดิมเลย ท่านว่า อัญญานิพพานกามินี
อัญญานิพพานกามินี
ครับ หมายความว่า หนทางหรือข้อปฏิบัติที่จะนำไปสู่พระนิพพานน่ะมันเป็นอีกอย่างหนึ่งนะ มันคนละทางกับทางหาลาภเลยนะ สามเณรติสสะท่านเลือกแล้วครับ เลือกทางที่สองคือทางปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้น
โห เป็นสองทางแยกที่ชัดเจนเลยนะคะ ทางหนึ่งคือรุ่งเรืองทางโลกอีกทางคือความสงบดับทุกข์
ใช่ครับ และการที่ท่านเลือกเข้าป่าไปปฏิบัติธรรมนี่แหละ เลยทำให้ท่านได้ชื่อหรือฉายาต่อมาว่า วนวาสี
วนวาสี
วนนวาสีครับ แปลตรงๆก็คือผู้มีปกติอยู่ในป่า การกระทำแบบนี้มันก็คือการทำตามคำแนะนำที่พระพุทธเจ้า ท่านทรงย้ำไว้ในอรรถกถา ที่อธิบายคาถานี้แหละครับว่า ภิกษุไม่พึงยินดีสักการะคำว่าวิเวกเนี่ยมันลึกซึ้งกว่าแค่ไปอยู่คนเดียวในป่านะครับ ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งที่ท่านทำเข้ากับหลักปฏิบัติในภาพรวมนะ การที่พระติสสะเถระซึ่งต่อมาท่านก็บวชเป็นพระภิกษุแล้วนะครับ เลือกเข้าป่าเนี่ยมันคือการเริ่มต้นสร้างเหตุปัจจัยข้อแรกเลย คือกายวิเวก
กายวิเวก ความสงัดทางกาย
ใช่ครับ การปลีกตัวออกจากสิ่งแวดล้อมที่วุ่นวาย คนเยอะๆ เสียงดังๆ สิ่งรบกวนภายนอกทั้งหลาย เพื่อให้มีโอกาสได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น
เหมือนสร้างพื้นที่ส่วนตัว พื้นที่สงบให้ตัวเองก่อน
ถูกต้องครับ กายวิเวกนี่เหมือนเตรียมดิน เตรียมพื้นที่ให้ดีก่อน ซึ่งมันจะเป็นฐานเป็นปัจจัยหนุน ให้เราไปสู่ขั้นต่อไปได้ คือจิตตวิเวก
จิตตวิเวก ความสงัดทางใจ
ครับ พอร่างกายเราสงบจากสิ่งรบกวนข้างนอกแล้ว มันก็เป็นโอกาสให้เรากลับมาดูใจเราทำให้ใจสงบปลอดโปร่งจากพวกนิวรณ์ห้าที่เหมือนเมฆหมอกมาบังปัญญาเรานะครับ
นิวรณ์ห้าพวกความพอใจ ความไม่พอใจ ความง่วง ความฟุ้งซ่าน ความลังเลสงสัยอะไรพวกนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ กามฉันทะ พยาบาท ถีนมิทธะ อุทธัจจะกุกกุจจะ วิจิกิจฉาพอจิตเราสงบจากพวกนี้ได้ก็คือจิตตวิเวก
แสดงว่าต้องสงบทั้งนอกคือกาย แล้วก็สงบทั้งในคือใจไปด้วยกัน การเข้าป่าก็เพื่อช่วยให้ใจสงบจากความฟุ้งซ่านได้ง่ายขึ้น
ใช่เลยครับ พอกายสงัด มันก็เอื้อให้จิตสงัด พอจิตสงัดไม่มีนิวรณ์กวนแล้วเนี่ย จิตมันก็จะสงบ ตั้งมั่น มีกำลังสมาธิขึ้นมา จิตที่ตั้งมั่นบริสุทธิ์แบบนี้แหละครับ ถึงจะเป็นฐานที่แข็งแรงพอที่จะเอาไปใช้เจริญปัญญาหรือวิปัสสนาต่อไปได้
อ๋อ ต้องใช้จิตที่สงบเป็นฐานในการดูความจริง
ครับ เพื่อพิจารณาให้เห็นความจริงของสิ่งต่างๆ ตามที่มันเป็นจริง ๆ ก็คือเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน ของรูปธรรมนามธรรมทั้งหลาย พอปัญญาเราเห็นความจริงซ้ำๆบ่อยๆ เข้า มันก็จะค่อยๆ คลายความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ในสิ่งต่างๆ ลงไปได้ จนสุดท้ายก็นำไปสู่การบรรลุอุปธิวิเวก
อุปธิวิเวกอันนี้คืออะไรคะ
อุปธิวิเวกคือความสงัดขั้นสุดยอดครับ สงัดจากอุปธิ ซึ่งหมายถึงพวกกิเลสเครื่องผูกมัดทั้งหลาย ที่ทำให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร เนี่ยแหละครับ พูดอีกอย่างก็คือ อุปธิวิเวกก็คือสภาวะของพระนิพพานนั่นเองครับ ความสงบดับเย็นจากกิเลส จากความทุกข์ทั้งหมดโดยสิ้นเชิง
โอ้โห ลึกซึ้งมากเลยค่ะ จากเรื่องเล่าของพระรูปเดียวกลายเป็นเหมือนแผนที่นำทางไปสู่เป้าหมายสูงสุดได้เลยนะคะ การเข้าป่าของท่านติสสานี้ไม่ใช่แค่หนีโลกหรือเบื่อความรวยนะคะ แต่มันคือการเข้าสู่กระบวนการฝึกตนเองอย่างเป็นระบบเลย ตั้งแต่กายวิเวก ไปจิตตวิเวก แล้วก็ใช้จิตที่สงบเนี่ยไปสู่อุปธิวิเวก
ถูกต้องครับ เรื่องของพระวรรณวาสีติสเถระ จึงเป็นเหมือนตัวอย่างที่มีชีวิตที่ทำให้เราเห็นความต่างของสองทางนี้ชัดเจนมาก และที่สำคัญคือเห็นพลังของการเลือกอย่างมีปัญญาอย่างเด็ดเดี่ยว
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไง ก็คือเรื่องนี้เป็นตัวอย่างชั้นยอดเลย ที่เปรียบเทียบให้เห็นภาพ ลาภูปนิสา ทางแห่งลาภ ยศ สุขทางโลก กับนิพพานคามินี ทางแห่งการปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์คือพระนิพพาน พระวรรณวาสีติสเถระ ท่านเจอทางเลือกสองทางนี้ แล้วท่านก็เลือกทางที่สองที่ดูเหมือนจะยากกว่า แต่เป็นทางที่นำไปสู่แก่นแท้
และผลของการเลือกทางแห่งวิเวกนี่แหละครับ ที่ทำให้พระวรรณวาสีติสเถระ สามารถบำเพ็ญเพียรทั้งสมถะทั้งวิปัสสนาได้เต็มที่ จนในที่สุดท่านก็ได้บรรลุธรรมขั้นสูงสุด เป็นพระอรหันต์ดับกิเลสได้หมดสิ้น ก็เป็นการยืนยันว่าท่านเลือกทางที่ถูกต้องแล้วสำหรับเป้าหมายสูงสุดนั้น
เป็นบทสรุปที่สมบูรณ์แบบของการเดินทางที่น่าทึ่งนี้จริง ๆ ค่ะ
บทเรียนสำคัญนะครับที่เราน่าจะดึงออกมาจากเรื่องนี้ได้เนี่ย มันไม่ใช่แค่บอกว่า ห้ามรวยนะ หรือมองว่าความสำเร็จทางโลกไม่ดีนะ แต่หัวใจมันอยู่ที่การตระหนักรู้ ว่าอะไรคือคุณค่าที่แท้จริงกันแน่ อะไรคือแก่นสารของชีวิตที่เราตามหาอยู่จริง ๆ ลาภ ยศสรรเสริญ เนี่ยมันให้ความสุขที่ยั่งยืนจริงหรือเปล่า หรือมันแค่ฉาบฉวย แล้วก็นำมาซึ่งความกังวลความยึดติดมากกว่า
อืม
และพอเรารู้แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญกว่านั้นคือการลงมือสร้างเหตุปัจจัยที่ถูกเพื่อไปสู่เป้าหมายที่แท้จริงนั้น อย่างกรณีท่านติสสะ ก็คือสร้างเหตุแห่งนิเวก เพื่อเป็นฐานให้เกิดปัญญาและนิพพาน
ประเด็นนี้ท้าทายความคิดความเชื่อในสังคมปัจจุบันมากเลยนะคะ ที่แบบส่วนใหญ่จะยกย่องความสำเร็จทางวัตถุ ชื่อเสียง การยอมรับว่าเป็นเป้าหมายสูงสุด หรืออย่างน้อยๆก็ต้องมีไว้ก่อน
ใช่ครับ เรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่ามันอาจจะมีเป้าหมายที่สูงกว่านั้น มีความสุขที่ประณีตกว่านั้นซ่อนอยู่ก็ได้นะ แล้วทางที่จะไปถึงจุดนั้นอาจจะสวนทางกับกระแสหลักของโลกเลยก็ได้ มันคือการตั้งคำถามกับคุณค่าที่เรายึดถือกันอยู่นั่นแหละครับ
พอฟังเรื่องราวทั้งหมดแง่คิดต่างๆ แล้ว มันก็อดไม่ได้จริง ๆ ค่ะ ที่จะย้อนกลับมามองชีวิตเราในยุคนี้ สมัยนี้โลกที่แบบเต็มไปด้วยสิ่งเร้า การแข่งขัน การวิ่งตามหาความสำเร็จในรูปแบบต่างๆ ทั้งเงินทองตำแหน่งชื่อเสียง ยอดไลค์ในโซเชียล เรื่องของพระวนวาสิติสะเถระนี่ชวนให้เรากลับมาถามตัวเองจริง ๆ จังๆ เลยค่ะว่า แล้ววิเวกในความหมายที่กว้างขึ้นสำหรับคนธรรมดาอย่างเราๆในยุคนี้ มันคืออะไร แล้วเราจะสร้างมันขึ้นมาได้ยังไง ท่ามกลางความวุ่นวายพวกนี้คะ
เป็นคำถามที่สำคัญและท้าทายมากครับ แน่นอนครับว่าวิเวกสำหรับฆราวาสยุคดิจิทัลเนี่ย คงไม่ใช่ว่าทุกคนต้องทิ้งทุกอย่างเข้าป่าไปซะหมด
คงไม่ใช่แบบนั้นเนาะ
ครับ แต่มันอาจจะหมายถึงการที่เราต้องรู้จักสร้างพื้นที่สงบให้กับตัวเอง ทั้งทางกายและทางใจ ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่มันดึงความสนใจเราตลอดเวลาเลย
พื้นที่สงบทางกายและใจ ในทางปฏิบัติมันพอจะเป็นอะไรได้บ้างคะ
กายวิเวกยุคนี้อาจจะหมายถึงการจัดสรรเวลา จัดสรรพื้นที่ส่วนตัว ที่เราจะได้อยู่กับตัวเองจริง ๆ บ้าง ปิดการเชื่อมต่อจากโลกภายนอกดูบ้าง เช่นกำหนดเวลาปลอดมือถือไปเลย ไม่เล่นโซเชียลช่วงนี้ หรือหาเวลาไปอยู่ในที่เงียบๆ ธรรมชาติ หรือแม้แต่จัดมุมสงบๆในบ้านไว้พักใจ
อ๋อ หาเวลาตัดขาดบ้าง
ครับ ส่วนจิตวิเวกก็คือการฝึกฝนที่จะรู้ทัน แล้วก็จัดการกับความวุ่นวายข้างในใจเราเอง เช่น ฝึกสติ รู้ทันความคิดฟุ้งซ่าน ความกังวล ความอยากที่ไม่จำเป็น การฝึกสมาธิให้ใจสงบ ตั้งมั่นมากขึ้น หรือแม้แต่การเลือกเสพสื่อ เลือกคบคนที่จะส่งเสริมความสงบ มากกว่าคนที่มากระตุ้นกิเลสหรือความวุ่นวายในใจเรา
ฟังดูเหมือนการ สร้างสมดุล จัดลำดับความสำคัญในชีวิตใหม่เลยนะคะ ไม่ใช่หนีปัญหาแต่เหมือนสร้างเกราะให้ใจ แล้วก็สร้างพื้นที่ให้เราได้กลับมาดูตัวเองว่าอะไรสำคัญจริง ๆ
ถูกต้องครับ จุดประสงค์หลักของการสร้างวิเวกในแบบของเรา ไม่ว่ารูปแบบไหนก็ตามนะครับ คือเพื่อให้เรามีโอกาสได้หยุด แล้วก็มองเห็นสภาวะของตัวเอง ทั้งกายทั้งใจให้ชัดขึ้น แยกแยะได้ว่าอะไรคือความสุขจริง ๆ ความสงบที่ยั่งยืน กับอะไรที่มันแค่พอใจแป๊บๆ หรือเป็นตัวกระตุ้นให้เราวิ่งตามไม่จบไม่สิ้น มันคือการกลับมาสู่ความเข้าใจในแก่น แทนที่จะหลงอยู่กับเปลือกนอกครับ
เพราะฉะนั้นคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ทุกท่านได้ลองกลับไปคิดต่อกันนะคะ ก็คือ วิเวกในความหมายที่พอดีพอดีกับชีวิตของเราแต่ละคนในยุคนี้ มันมีหน้าตาเป็นอย่างไร แล้วเราจะเริ่มสร้างพื้นที่สงบสงบทั้งข้างนอกและข้างในนั้น ให้มันเกิดขึ้นจริงได้อย่างไรบ้าง เพื่อที่เราอาจจะได้ค้นพบความหมาย และความสุขที่มันลึกซึ้งกว่าการวิ่งไล่ตามสิ่งต่างๆ ไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ